สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้เป็นวันที่2ที่เลมาอยู่ที่ Edinburgh นะคะทุกคน วันนี้คือ เป็นวันแบบชิลมากๆ ไม่มีอะไร รถเขาแบบว่ากำลังจะกลับรถช็อกเล็กน้อยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเล่ก็จะแบบว่าไปเดินในเมือง เพราะว่าจริงๆอ่ะเล่มา Edinburgh หลายรอบมาก แต่ว่าทุกรอบคือยุ่งตลอดก็คือแบบเวลาว่างหลังจากที่ เล่แบบเดินเที่ยว หรือว่าไปเที่ยวแบบตาม plan ก็คือไม่ค่อยได้เดินในเมืองแบบเดินเล่นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้องแบบปั่นงานเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาเก็บตกนะคะ ที่ที่แบบยังไม่เคยไปหรือว่าที่ที่แบบว่าอยาก ไปอีกอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งที่แรกที่วันนี้เล่จะไปนะคะ ก็คือจะเป็น Calton Hill ใช่ไหมชื่อนี้ใช่ไป Calton Hill นะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่ไปอ่ะคนเยอะมาก ก็เลยเหมือนแบบยังไม่ได้ถ่ายบรรยากาศอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน นี่ทุกคน ตรงนั้นนะคะคือที่ที่เล่เคยไปเดินมาแล้วเมื่อวิดีโอที่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูไปดูได้ เป็น Arthur Seat นะคะทุกคน นี่คือแบบบ้านเพื่อนเล่คืออยู่ใกล้แถวนี้ใช่ไหม แล้วเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะพาไปเดินแบบภูเขาหลังบ้าน feel บ้านโนบิตะปะแต่ภูเขาหลังบ้านแกแบบใหญ่และสูงมาก ตลกอะ แต่ว่าดีนะคะทุกคนถ้าเกิดใครมีเวลาก็ลองมาเดินได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากมาวิวมุมนี้นะคะ ก็คือมันอยู่ตรงข้ามกับCalton Hill เลยทุกคนก็คือเดินมานี่เดียวเท่านั้น สวย จริงๆคือ Edinburgh คือไม่ว่าจะมุมไหนก็สวยไปหมดนะคะ เป็นเมืองที่แบบ มี เขาเรียกว่าอะไรอะกลิ่นอายความ โบราณอะมันเหมือนมันคงไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมเก่าเยอะนะคะ เพราะงั้นมันก็เลยแบบเหมือนมีเวทมนต์ทุกอย่างดูมีเวทมนต์ไปหมดนะคะทุกคนเล่ก็ชอบที่ Edinburgh มากๆ ถ้าไม่ชอบไม่มา3รอบขนาดนี้ เอาจริงเล่ชอบประเทศสกอตแลนด์มากกว่า อังกฤษนิดหน่อยนะคะ รู้สึกว่าสกอตแลนด์มันดูแบบ คนน่ารัก แล้วก็ดูสงบสุขนะคะทุกคน คือแบบคนที่เขาแบบเป็นผู้สูงอายุที่นี่คือเขาแบบ friendly มาก friendly กับเล่มาก friendly กับคนแบบต่างด้าวอย่างเรามากๆนะคะ แต่ว่าคนที่นิวคาสเซิลก็ดีเหมือนกันนะ ข้างบนนี้นะคะก็จะมี จุดชมวิวที่แบบสวยมาก คือมองออกไปเห็นทะเลนะคะทุกคน มันจะแบบเป็นการ อยู่ระหว่างกลางระหว่างเมืองเก่ากับเมืองใหม่ของ Edinburgh นะคะ แต่คือแบบพอมามองข้างบนเราจะเห็นเลยว่าบ้านเขาแบบ ทรงคล้ายๆกัน ไปหมด แล้วมันก็แบบน่ารักอะ <laughs> เหมือนเขาแบบควบคุม ลักษณะของบ้านได้งง น่าจะเพราะว่าเขาจัดผังเมืองไว้ตั้งแต่แรกวางแผนไว้แต่เริ่มนะคะ นี่ วิวสวยมากนะคะทุกคน ทาดา นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้เล่ไปยืนอ่านประวัติมานะคะ เป็น monument ที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงแบบว่าทหารที่เสียชีวิตในสงครามนะคะ สถาปัตยกรรมอันนี้ก็เป็นแบบ neo style แบบกรีกนะคะทุกคน มันเรียกว่ากรีก neo style หรือว่า neo style กรีกไม่แน่ใจเดี๋ยวได้ขึ้นไว้ให้นะคะ แต่ว่าตรงฐานเสามันก็ไม่ได้มีแบบวงกลมวงกลมที่มันคล้ายๆกรีกที่เราเคยเห็นกันนะคะ เฮ้ยมีคนไปฉีดสเปรย์ตรงนั้นด้วยอะ ทุกที่มีคนมือบอนสินะ จะบอกว่านักท่องเที่ยวก็คือเยอะมากนะคะ มีทัวร์แบบของประเทศเกาหลี ประเทศจีนอะไรแบบเต็มไปหมดเลยก็ต้องแบบพยายามถ่ายให้มันหลบๆนะคะทุกคน แต่เดินเดินแล้วมันสวยอยู่เนาะ เดี๋ยวเล่จะพาทุกคนนะคะ ไปดูภูเขาวิวภูเขาสวยมาก เป็นวิวแบบอันเมื่อกี้ที่เล่แบบไปถ่ายตามข้างทางให้ดูนั่นแหละ แต่อันนี้คือเรามองจากภูเขาลูกนี้ไปภูเขาลูกนู้นแล้วมันสวยกว่าเดิมอีกนะคะทุกคน นี่ วิวภูเขานะคะ ดูจากในกล้องมันจะย้อนแสงไหมนะ ตอนนี้เลขก็คืออยู่ตรงสวนที่มี น้ำพุสีเขียวๆแล้วนะคะทุกคน ก็คือเล่อะเห็นแบบเพื่อนๆที่มา Edinburgh ก็คือแบบไปถ่ายตรงน้ำพุอันนี้หมดเลย แต่ว่าคราวที่แล้วนะคะเล่ไม่ได้ไป วันนี้ก็เลยลองเดินมาตามหาดูนะคะ น้ำพุชื่ออะไรอะ Rose something นะคะทุกคน ROSS เล่ขึ้นชื่อไว้ให้ แต่สวนเขาคือแบบว่าสวยมากนะคะทุกคนแบบมีที่ให้นั่งเต็มเลยอะ ดี คือที่ UK นะคะแบบเขาจะมีสวนสาธารณะแบบอยู่กลางชุมชนเยอะมากแล้วมันทำให้แบบคนที่เขาแบบ เหมือนผู้สูงอายุหรือว่าใครก็ตามสามารถที่จะมาแบบนั่งจอยๆออกกำลังกายได้นะคะทุกคน ถึงน้ำพุแล้วนะคะ จริงๆคือเล่ต้องไปถ่ายจากฝั่งนู้นถึงจะเห็นมุมปราสาทแต่คือคนเยอะมากอะค่ะ ก็เลยมาถ่ายฝั่งนี้เก็บไว้ก่อน เป็นน้ำพุที่แบบว่าค่อนข้างใหญ่นะคะทุกคนตอนดูในรูปมันดูเล็กแต่ว่ามาถึงจริงๆมันใหญ่มากนะคะ สวยดีนะ แต่ว่าคนเยอะ มันเป็นเหมือนแบบที่เช็คอินประมาณหนึ่งนะคะทุกคน แล้วคือสีน้ำมันก็คือแบบคือเหมือนผามันเป็นสีเขียวใช่ปะพอน้ำมันใสแล้วพอมันเห็นสีเขียวแล้วมันดูแบบ มรกตอะ <laughs> feel สระมรกตอะไรอย่างงี้ฮวงจุ้ยไหม เพื่อนเพื่อนว่าไงได้คิดว่ามันฮวงจุ้ยประมาณนึงนะ นี่เราก็จะเห็นมุมปราสาทตรงนั้นนะคะตรงนั้น จริงๆถ่ายจากมุมนี้ก็เห็นนะเพื่อนๆ ก็คือแบบออกมาจากตรงนั้นนิดนึงนะคะทุกคนถ่ายขึ้นไปตรงนี้ก็เห็นอยู่ แบบไม่ต้องไปยืนมุงกับเขา <laughs> เยอะขนาดนั้น สวยดีนะ อ๋อแล้วก็เขาก็จะมีแบบร้านขายพวกแบบกาแฟขายขนมนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะให้นั่งกันนั่งชิลได้แถวๆนี้ แต่ว่ามีคนนั่งเต็มเลยเลยไม่อยากถ่ายเดี๋ยวโดนหน้าเห็นหน้าเขานะคะทุกคน เกรงใจ <laughs> แล้วก็ มันก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะที่สามารถดูวิวของปราสาทได้ก็คือจะเป็น Waterstone นะคะ Waterstone ก็คือจะเป็นแบบเหมือน bookshop ร้านหนังสือแล้วก็มีคาเฟ่ข้างบนนะคะ ที่ชั้นบนเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นวิวปราสาทได้ เดี๋ยวเลจะพาไปดูว่าหน้าตา Waterstone เป็นยังไง ไปแอบซื้อหนังสือแหละไม่ใช่อะไรอยากอ่าน <laughs> อยากซื้อหนังสือ นะคะ Waterstone ก็คืออยู่ตรงข้ามเลย กลับมาแล้วทุกคน คือแบบเล่ไปอยู่ใน Waterstone เป็นชั่วโมง แล้วก็ได้หนังสือมานะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เล่กำลังจะไปกิน brunch นะคะ ชื่อร้านว่าอะไร CO something จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปให้นะคะทุกคน เบเนดิกแบบ หน้าตาฟินมาก
Is the dog that the judge would most like to take.
หล่ออะไรขนาดนี้เนี่ย น้อง ไหน
Too big, they need lots of exercise. But that's not true.
น้องอยากเล่น ขอเล่นด้วยหน่อยไหมขอดมหน่อย
Crofts earlier. I like your Crofts or something.
ทำไมหล่อหล่อทุกตัว
I hear a couple of greyhound stories. And I don't you I tell us a wee bit about you.
โอ้บิ๊กมาก เช็ค เช็คอิน เช็คอินทุกตัว ขอเช็คหน่อย นี่อันนี้แบบ น่ารัก
Fabulous, thank you very much.
ว้าว หมูแดง สูตรอะไรนะ <laughs> จำชื่อเชฟไม่ได้
ฮ่องกง เชฟทัก
เชฟทัก สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ของการที่เล่อยู่ที่ Edinburgh ก็คือจะกลับตอน9โมงเช้าแล้วนะคะทุกคน คือจริงๆอะเล่ plan ว่าจะกลับบ่าย 2แต่ว่า มันมีเลคเชอร์หนึ่งที่นิวคาสเซิลมันโผล่ขึ้นมาก็เลยเปลี่ยนตั๋วนะคะ ก็กลับตอนเช้าแทน ก็เป็นอะไรที่สนุกมาก รู้สึกว่าแบบมารบกวนเพื่อนตลอดเลย ขอบคุณนะเชอ <laughs> ขอบคุณนะเป่า เพื่อนแบบทำหมูแดงมาให้ด้วยนะทุกคน feel แบบ feel like home อ่ะ รู้สึกดีมาก ตอนเช้านะคะเล็กก็ไป ซื้อกาแฟมานะคะ นี่เป็นลาเต้ร้อนราคา 3.5 ปอนด์ที่ร้าน The Little Fitzroy นะคะทุกคน เป็นร้านที่แบบว่าเพื่อนชอบแล้วก็แนะนำเล่มานะคะ มัน feel แบบร้านกาแฟ local แล้วก็แบบ ขายแบบไวๆอ่ะแบบขายแบบไม่ได้มีที่นั่งเยอะนะคะทุกคน แต่ก็เห็นว่ามีที่นั่งอยู่นะ ไม่เป็นไรแต่ว่าอร่อยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็น iced coffee ก็จะประมาณ 4.5 ปอนด์แต่ว่าเช้านี้เล่กินเป็น hot coffee มาก่อนเพราะว่า ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยยกเว้นกาแฟ นี่น้องกระต่าย น่ารักมากเลย จะเห็นไหมนะ มาเล่นลองซูม เนี่ยค่ะทุกคนน้องจุดตรงนั้น คือน้องกระตุย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย บาย กาแฟหก